สวัสดีครับ จากร้าน Follow me Tattoo ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว WX-6 นะครับ เรามาแกะกล่องใหม่เลยนะครับ สินค้าเพิ่งเข้าครับตัวนี้ กล่องก็มาลักษณะประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวแบตไร้สายนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ มาให้นะครับ สินค้าตอนนี้จะเป็นสีดำนะครับล้วนเลยนะครับ สายชาร์จเป็น Type C ครับนะครับ ตัวเครื่องเองจะเป็นสีดำล้วนนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ WX-6 นะครับ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานก็ ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ โดยประมาณ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน อยู่กับการใช้ไฟนะครับ กดค้างนะครับเพื่อเปิดนะครับ สังเกตเมื่อกี้จะมีรูปตัว L ขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับ ในลักษณะการทำงานนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าพิเศษยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองเทสกับตัวเครื่องนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดเสียงจริง เพราะว่าตอนอัดมีเสียงรบกวนนะครับ เลยต้องใช้คำลักษณะการบรรยายเอานะครับ ไฟต่ำสุดจะเปิดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ สูงสุด สิบสอง นะครับ ตัวเครื่องเองจะมีโหมดพิเศษก็คือการปรับโหมด Jump Start นะครับ เดี๋ยววิธีการปรับโหมด Jump Start นะครับ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ โหมดนี้สามารถเปิดแล้วก็ปิดโหมดได้นะครับ กรณีที่เราใช้ไฟต่ำนะครับ กับเข็มที่มีความแข็งนะครับ วิธีการเปิดโหมดนะครับ ให้กดปุ่มบวกกับลบพร้อมกันค้างไว้จนกว่าตัว H นะครับ ตัว H จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะ Jump Start อยู่ที่ประมาณไฟ สิบ นะครับ ปิดก็ทำเหมือนเดิมครับ กดบวกกับลบเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะปิดให้เป็นปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับประกัน หนึ่ง เดือนครับ มีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจแบตไร้สายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ กระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายที่ร้านนะครับ สามารถทักเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ทางช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับผม ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับตัว WX-6 นะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ความจุ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ